นายภูมิธรรม เวชยชัยที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ภูมิธรรม เวชยชัยเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมจี้ให้รัฐบาลยกเลิกพ.ร.ก.ฉุกเฉินก่อนที่เศรษฐกิจของประเทศจะได้รับผลกระทบหนักจนเกินเยียวยาโดยมีใจความดังนี้ รัฐบาลต้องยกเลิกพ.ร.ก.ฉุกเฉินทันทีก่อนที่เศรษฐกิจประเทศจะล้มละลายเกินเยียวยายื้อไว้ทำไมเพื่อประโยชน์ตนหรือเพื่อประชาชนวันนี้ตัวเลขการระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีมากแต่โรคภัยทางเศรษฐกิจที่ผู้คนในประเทศนี้กำลังเผชิญนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ภาพเชิงประจักษ์ที่ดีที่สุดซึ่งอธิบายได้ดีกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจไหนๆคือภาพที่ผู้คนจำนวนมากมายต่อแถวเพื่อยื่นเรื่องขอทบทวนสิทธิ์ในการรับเงินช่วยเหลือจากรัฐ 5,000 บาทและภาพของการเข้าคิวเพื่อรอรับบริจาคอาหารรวมถึงข่าวตัวเลขของการฆ่าตัวตายอันเนื่องจากพิษเศรษฐกิจที่พุ่งสูงขึ้นนี่คือภาพสะท้อนความจริงทางเศรษฐกิจที่เป็นยอดของภูเขาน้ำแข็งซึ่งทุกฝ่ายตระหนักดีว่าปัญหานั้นมีความรุนแรงเพียงใด วิธีการแก้ปัญหาส่วนหนึ่งของรัฐบาลคือการออกพ.ร.ก.เงินกู้จำนวนมหาศาลเพื่อมาแก้ไขเยียวยาปัญหา ซึ่งยังต้อง ตั้งข้อสังเกตถึงแผนการใช้จ่ายเงินที่มีประสิทธิภาพและสร้างผลลัพธ์ที่คืนคุณค่ากลับมาได้จริงแต่ผมมีความเห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลควรต้องทำอย่างเร่งด่วนคือการยกเลิกพ.ร.ก.ฉุกเฉินเพื่อเร่งคลายล็อกให้การดำเนินเศรษฐกิจในประเทศได้ลื่นไหลไปตามระบบกลไกปกติ วันนี้สังคมไทยกำลังจ่ายต้นทุนที่แพงมากหากจะยังคงยืนยันใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินต่อเนื่องไปอีกด้วยข้ออ้างในการควบคุมการระบาดของโควิดทั้งๆที่มีกฎหมายซึ่งเกี่ยวข้องอย่างเช่นพรบควบคุมโรคระบาดก็สามารถนำมาใช้ให้มีผลในการควบคุมป้องกันโรคได้ไม่ต่างกันเพราะหากยังคงพ.ร.ก.ฉุกเฉินไว้ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดคลี่คลายลงมากแล้วนอกจากไม่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโอกาสทางเศรษฐกิจแล้วรัฐบาลต้องตอบคำถามถึงนัยยะที่ซ่อนอยู่ของการควบคุมอำนาจทางการเมืองเศรษฐกิจและการเคลื่อนไหวทางสังคม หากรัฐบาลอาศัยเงื่อนไขพ.ร.ก.ฉุกเฉินเพื่อประโยชน์ในการรักษาความมั่นคงของคณะตนโดยพยายามดิ้นรนรวบอำนาจการบริหารมาอยู่ที่นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวอำนาจนี้จะกลับกลายมาเป็นเครื่องมือที่กัดเซาะและบ่อนทำลายภาวะการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของประเทศและที่สำคัญจะกลายเป็นปัจจัยที่เสริมสร้างความยากลำบากและปิดกั้นโอกาสในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนมากขึ้น นายกรัฐมนตรีอย่าคิดสั้นๆอย่าเห็นแต่ประโยชน์เฉพาะหน้ามุ่งรักษาแต่อำนาจของตนรีบปลดล็อกยกเลิกพ.ร.ก.ฉุกเฉินก่อนที่เศรษฐกิจของประเทศจะหายนะจนเกินเยียวยา